สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ ผมไบคอน Gazzy นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดู winch อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น X Bull XRS winch ของยี่ห้อ X Bull นะครับ เป็นแบบเชือก หมื่นสามพัน ปอนด์ หมื่นสามพัน ปอนด์เนี่ยพิกัดลากประมาณอยู่ที่ประมาณ หก ตันนะครับผม เจ้าตัวนี้เป็น winch เชือกแล้วก็เป็น winch ที่เรียกว่าเป็น winch high speed อีกหนึ่งตัวก็คือมี ความรวดเร็วในการลากเนี่ยเยอะนะครับกำลังค่อนข้างเยอะก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็คือจะเป็น synthetic rope นะครับก็คือเป็น winch เชือกอันนี้เนี่ยสเปคจริงๆของเขาเนี่ยเป็นสำหรับรถ เอส ยู วี พวกจี๊ปพวกจี๊ป truck อะไรอย่างงี้พวกรถ โฟร์ wheel นะครับพวกประมาณว่ารถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้เนี่ยแรงในการดึงของเขาเนี่ยหมื่นสามพัน ปอนด์นะครับประมาณ ห้าตันแปดนะครับประมาณนี้มอเตอร์เนี่ย หกจุดสี่ เกียร์เนี่ยมี สาม ระดับด้วยกัน อย่างหนึ่งคันนี้นะครับน้ำหนักของตัว winch เขาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด โล ระดับการกันน้ำก็ ไอ พี หกสิบเจ็ด ได้รับเป็นมาตรฐานสากล ในส่วนของเรื่องความเร็วนะครับ อย่างที่เราบอกนี้มันเป็น winch high speed นะครับ ความเร็วปกติของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเก้า เอฟ พี เอ็ม ประมาณนี้ ถือว่าเป็น winch อีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น winch high speed และคือเป็น winch เร็ว ในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีชุดเป็นตัวตัดไฟ TJM นะครับ แล้วก็มีรีโมทให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้พิเศษหน่อยก็คือจะใช้ในส่วนของกันชนหน้าเดิมเซ็นเซอร์ หน้าเดิมก็คือจะติดเป็น winch ซ่อน เดี๋ยวเรา custom ทำถาดนะครับ เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวมาให้ดูกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับติดตามชมกันนะครับผมครับตอนนี้ก็เสร็จประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกำลัง custom นะครับ modify ในส่วนของถาด winch ซ่อนอยู่ จะสังเกตได้ว่าเอ่อตัวน็อตเนี่ยนะครับของตัวรถเนี่ยเขาจะให้มา สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับ ซึ่งเจ้า winch ตัวนี้เนี่ยเป็น หมื่นสามพัน ปอนด์นะครับพิกัดลากประมาณเกือบ หก ตัน กับเจ้าตัว Next Gen นะครับที่เป็นรถที่ body ค่อนข้างใหญ่และน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เราได้ทำการเสริมนะครับตัวน็อตเข้าไปอีก สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม นะครับเพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อหนึ่งเลยเนี่ยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ป้องกันนะครับในกรณีที่นำไปใช้งานป้องกัน เวลาเจ้าตัวถาด winch เนี่ยดึงคัสซีเนี่ย คัสซีก็จะไม่เสียหายด้วย และเป็นการเพิ่มความแข็งแรงด้วย นี่เราให้ดูกัน แบบชัดๆเลย มีการเสริมน็อตเข้าไปด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวถาดตัวนี้เป็นโกอันนี้เหล็กหนากี่มิลครับ
หกมิลครับ
ตัวนี้เป็นหกมิลถือว่าถือว่าหนาไหมครับโก
ถือว่าหนาอยู่
ถือว่าหนามาก เราให้ดูกันจะๆเลย ก็คือเราไม่ใช่แบบว่าใช้เหล็กบางเหล็กสังกะสีเหล็กอะไรมาทำนะครับ ตัวนี้เราทำเพื่อความแข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้าคันนี้ Ranger Next Gen เป็นลูกค้าเก่านะครับ หลังจากที่ได้ใส่ช่วงล่างแม็กยาง ไปแล้ว วันนี้ถือฤกษ์โอกาสดีจัดเป็นของแต่งเพิ่มเติม จะมีในส่วนของไฟ stedi ซี โฟร์ ตัวนี้มาพร้อมขาจับฝากระโปรง แล้วก็ชุดสายไฟ แล้วก็ชุดสวิตช์เจ้า stedi ซี โฟร์ นะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบเป็น cover สีเหลืองแบบนี้นะครับ ในชุดของเขาเนี่ยจะมี เป็นสีดำ drop แสงมาให้ด้วย แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ สีน้ำเงินมาให้ สามารถซื้อเพิ่มได้ก็คือที่เป็นหน้ายิ้มที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ stedi ที่ซื้อได้อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น amber สีส้มประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเป็นตัว safety ด้วยเป็นสวิตช์ตัดไฟของ TJM ถามว่าทำไมต้องใช้เจ้าตัว winch เนี่ยมันต่อตรงกับแบตเตอรี่ กระแสไฟเนี่ยมันไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา แนะนำให้ใส่ตัวสวิตช์ตัดไฟไว้ด้วยบางทีนะครับ เราไปเจออุปสรรครถ ด้านหน้าเนี่ยไปจุ่มในน้ำ winch มันก็จมไปอยู่ในน้ำมีสวิตช์ตัดไฟไว้ดีกว่า นะครับ การใช้งานก็ง่ายๆ เพียงแค่มีแค่สวิตช์ on กับ off นะครับ on เปิด off ปิด เมื่อเวลาท่านใช้งานเสร็จนะครับ เราบิด ตรงนี้นะครับเป็น safety ไปที่ off ก็ได้ กระแสไฟก็จะโดนตัดทันทีนะครับ กระแสไฟก็จะไม่ไปเข้าสู่ winch ประมาณนี้นะครับ เป็นการช่วยตัดกระแสไฟอีกทีหนึ่งตัวนี้จะค่อนข้างมีประโยชน์ ค่าตัวไม่กี่บาทหรอกนะครับ แต่ว่ามีไว้ดีกว่านะครับผม ในส่วนของที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ช่วยเหลือตัวเอง ตัวนี้จะเป็น winch วิน XBul นะครับ แบบเชือก หมื่นสามพัน ปอนด์เป็น XRS High Speed หลังจากที่ทดลองใช้เนี่ยรู้สึกว่าเสียงเนี่ยจะค่อนข้าง smooth และข้อดีอีกข้อหนึ่งคือตัวนี้จะเป็น winch ไวก็คือมีความรวดเร็วในการเก็บสายนะพละกำลังการดึงเนี่ยค่อนข้างมาก แนะนำเลยนะครับ เหมาะสำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะอย่างเช่นเจ้า Ford คันนี้ ในข้อดีของเจ้าวิน XBul ที่เป็น XRS Series ตัวนี้นะครับ คือคุณสามารถใช้ได้ สอง ระบบ คือเขาจะมีสายมาให้แยกกันนะครับ ในกรณีที่คุณเข้าไปในที่คับแคบหรือคับขันเนี่ยคุณสามารถอยู่ในรถนะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัวรีโมทเนี่ยปล่อยสัญญาณ in out ออกมาได้ โดยที่ เราไม่ต้องลงจากรถแล้วนะครับผมก็อยู่บนรถแล้วก็เก็บสายดึงใช้คันเร่งช่วยนะครับประมาณนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยคันนี้เป็น winch ซ่อนทางร้านเราก็ได้ทำถาดขึ้นมาเองนะครับ ท่านใดใช้ Next Gen แล้วอยากติด winch แต่ไม่อยากใส่กันชนนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตั้งได้มาปรึกษากันได้ ผลงานติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้ก็ที่ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ เดี๋ยววันนี้กับเจ้าคันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับผมครับ